GAY GAMES รายการเรียลิตี้ที่เกย์ต้องดู ประเดิม EP แรกโดยการเอาใจเกย์สายเล่นกล้ามฟิตหุ่น ด้วย mission HIIT Challenge ออกกำลังกายต่อเนื่อง 30 นาทีกับโค้ชสุดโหด งานนี้ใครจะรอดคว้าเงินรางวัล 5,000 บาท ต้องติดตาม
สวัสดีครับ ชาวเกย์และไม่เกย์ทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Gay Games เกมโชว์ที่เกย์ต้องดูครับ เพราะเราจะพาทุกคนไปสัมผัสประสบการณ์การใช้ชีวิตของชาวเกย์ที่ครบเครื่องมากที่สุดนะครับ แล้วมาดูกันสิว่าคุณจะฝ่าด่านการเป็นเกย์แบบ Gay Games ได้หรือเปล่าครับ
เมื่อเราเป็นรายการเกมโชว์นะครับ เราก็ต้องมีผู้เข้าแข่งขันถูกต้องไหมครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปพบกับผู้เข้าแข่งขันทั้ง 10 ท่านของเรากันเลยดีกว่าครับ
ตื่นเต้นมากเลยครับที่จะได้มาแข่งวันนี้
รู้สึกดีครับ แล้วก็ตื่นเต้นด้วย
สำหรับทอยนะคะ ทอยรู้สึกว่าวันนี้แบบรู้สึกดีค่ะ feel good แบบโอ้ผู้ชายบานเลยค่ะ
ว่าดูประเมินจากผู้เข้าแข่งขันแล้วไม่ธรรมดาเลยครับแต่ละคน
แต่ละคนนี่น่ากลัวน่ากลัวนะฮะ
ไม่ได้เตรียมตัวเท่าไหร่ครับเพราะปกติออกกำลังกายอยู่แล้ว
ถ้าเต็ม100ก็วันนี้ก็200อะค่ะพี่
50-50 แล้วกัน <laughs> เจอกันในเกม
สิ่งที่สำคัญสำหรับเกย์นั่นคือการออกกำลังกายนั่นเองครับ เพราะว่าการออกกำลังกายครับเราช่วยเรื่องของสุขภาพนะที่แข็งแรงบริหารเรื่องเสน่ห์ไม่ว่าจะเป็นบนเตียงหรือว่านอกเตียงนั่นเองนะฮะด้านหลังมีใครออกกำลังกายเป็นประจำบ้างไหมครับ
โอ้หลายคนเลยนะครับ
นั่นไงคุณ
ซึ่งวันนี้นะครับเรามีเทรนเนอร์สุดพิเศษนะครับ จะมาดูแลทุกคนอย่างใกล้ชิดนะครับ ผมขอเชิญเทรนเนอร์บอยของเราทางด้านนี้ด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมโค้ชบอยนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมเนี่ยจะนำน้องๆออกกำลังกาย โดยใช้เวลาเพียง 30 นาทีเท่านั้น ซึ่งจะเป็นการออกกำลังกายที่หนักที่สุดในชีวิตของน้องหรือโหดที่สุดในชีวิต และเขาจะต้องพบกับบทเรียนอันยิ่งใหญ่ในวันนี้ครับ แต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะออกกำลังกายที่เหนื่อยขนาดนี้เนี่ยเรามาวัดมวลกล้ามเนื้อของน้องๆกันก่อน เพื่อจะได้รู้ว่า body fat mass ของแต่ละท่านนั้นเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปวัดกันเลยครับ รู้ไหมเนี่ยว่าเราวัดมวลกล้ามเนื้อหรือมวลไขมันเนี่ยวัดกันไปทำไม การวัดมวลกล้ามเนื้อหรือมวลไขมันเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่า target body ที่เราต้องการตอนนี้มันเข้าใกล้หรือยัง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะเกิดภาวะอ้วนทราบไหมครับว่าเมื่อไหร่ เมื่อวัดเราได้เกินเปอร์เซ็นต์เท่ากับ 20 แสดงว่าตอนนั้นคุณเกิดภาวะอ้วนหรือเลยคำว่าท้วมไปแล้ว แถวนี้มีใครมีภาวะนั้นไหมเอ่ย ไม่แน่ใจเราจะไม่กดดัน แต่ว่าถ้าใครที่ต้องการ body ที่ lean มากๆเนี่ยควรจะต่ำกว่า 12 แล้วก็ถ้าพวกสายนายแบบส่วนใหญ่เนี่ย lean แห้งแบบเส้นเลือดขึ้นเนี่ยประมาณ 8%
จริงๆ การรู้มวลกล้ามเนื้อก็ดีนะครับทำให้ชีนึกถึงหนึ่งอย่างของเกย์นั่นก็คือเรื่องของการรู้สถานะของเลือดของตัวเองครับผม
ไหนใครที่นี้ใครเคยตรวจเลือดแล้วบ้างครับ
นี่ดีกว่า
อันนี้ดีกว่าโอเคดีกว่าโอเคครับน้องเจเคยตรวจเลือดแล้วหรือเปล่าครับ
ถ้าตรวจครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับกับการตรวจเลือดครับ
ก็พอตรวจแล้วก็เราจะพบว่าเราไม่เป็นอะไรนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือมันมีความจำเป็นเนาะที่เราควรจะตรวจเลือดเพราะว่าถ้าสมมติเราตรวจเจออะไรขึ้นมาเราจะได้ทำการรักษาให้ทันท่วงทีรวมถึงป้องกันไม่ให้มันแพร่เชื้อไปหาคนอื่นด้วยครับ
ถือว่าดีมากๆเลยนะครับถ้าอย่างนี้โอเคเราต้องขอบคุณน้องเจมากๆเลยนะครับตอนนี้ครับครับโอเคครับ ไม่ว่าคุณจะเคยตรวจหรือเคยตรวจเมื่อนานมาแล้วนะครับผมคิดว่าวันนี้นะครับทุกคนควรจะดูแลสุขภาพของเราให้รอบด้านมากยิ่งขึ้นโดยการรู้สถานะเลือดของตัวเองแล้ววันนี้นะครับถ้าใครคิดว่าการไปตรวจเลือดมันต้องใช้เวลานานหรือเปล่านะครับทาง TestBKK นะครับเรามีบริการพิเศษนะครับในการจองคิวตรวจเลือดแบบออนไลน์ครับอาชิ
ครับผม
ถ้าอยากจะรู้รายละเอียดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
กำลังอยากรู้ผลเลือดของตัวเองอยู่หรือเปล่า มาจองคิวตรวจเลือดออนไลน์ง่ายๆกับ TestBKK สิ สะดวกง่ายดายแค่1 นาทีเท่านั้นเอง
เข้าไปที่ testbkk.org/booking
แล้วเลือกคลินิกที่ต้องการ เลือกวันและเวลานัดตรวจ กรอกข้อมูลส่วนตัวที่ถูกเก็บเป็นความลับ เท่านี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วรอไปตรวจตามคิวที่จองไว้ได้เลย อย่ารอที่จะดูแลตัวเอง รีบเข้าไปจองคิวกันนะครับ
คิดว่าหลายๆคนนะครับน่าจะรู้จุดแข็งจุดอ่อนหลังจากตรวจมวลกล้ามเนื้อแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยน่าจะเข้าไปจองตรวจเลือดออนไลน์ผ่าน TestBKK เพราะฉะนั้นครับผมว่าเราพร้อมแล้วครับสำหรับ Gay Games นั่นเองฮะ
อย่างแรกนะครับเรามารู้กติกาของเราก่อนดีกว่านะครับกติกาวันนี้นะครับก็คือ HIIT Challenge นะครับเราจะใช้เวลา 30 นาที โดยที่คนที่เป็น Survivor นะครับจะได้รับเงินรางวัลส่วนแบ่ง 5,000 บาทไปเลยครับ
นะฮะแต่ถ้าสมมุติว่ามี Survivor เหลืออยู่ทั้งหมด 10 คนครับคุณก็จะได้รับไปเลยคนละ 500 บาทนะแต่ถ้าไม่มีเลยก็ไม่มีครับ
ไม่มีเอาไม่มี
ไม่เป็นของเรา
ก็เป็นของเราโอเคค่าตัวเพิ่มไหนใครมีคำถามอะไรไหมครับ
ผมครับเมื่อกี้ผมได้ใช้บริการจองตรวจเลือดออนไลน์ของ TestBKK ไปครับ อยากทราบว่าของจริงนี่ใช้เวลานานไหมแล้วก็เจ็บเปล่าครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับการตรวจ hiv นะคะถามว่าจำเป็นยังไงที่เราจะต้องทราบสถานะของตัวเอง ก็เมื่อเราทราบแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปเนี่ยคือการวางแผน ถ้าเป็นบวกเราก็เข้าสู่การรักษา ส่วนถ้าเป็นลบเราก็หาวิธีในการป้องกันตัวเราเองให้มันเป็นลบต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ขั้นตอนก็มีอยู่ 3-4 ขั้นตอนเอง ลงทะเบียนเสร็จแล้ว เราก็จะมาเข้าสู่กระบวนการให้การปรึกษา เมื่อให้การปรึกษาได้รับความรู้ประเมินความเสี่ยงของเราแล้ว เตรียมความพร้อมที่จะตรวจเลือดเราก็สามารถที่จะตรวจเลือดได้เลย ใช้เวลาแค่1ชั่วโมงในการรอผล เมื่อเราทราบแบบนี้แล้วเนี่ยก็อยากจะบอกทุกคนว่าคนไทยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะตรวจฟรีปีละ2ครั้งนะฮะก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยหันมารักสุขภาพแล้วก็มาตรวจสุขภาพกันสำหรับใครที่ยังไม่ทราบว่าจะตรวจที่ไหนได้ เราก็แนะนำฟ้าสีรุ้งของเรานะฮะสามารถที่จะเข้ามารับบริการกับเราได้
โอเคครับก็เคลียร์กันไปแล้วนะครับกับคำถามที่เราสงสัยกันนะครับ
นะฮะงั้นผมว่าเราจะถึงเวลาแล้วครับผมสำหรับ Gay Games ของเรานะครับทุกคนพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปเลย
กติกาของเราก็คือทุกคนจะต้องออกกำลังกายแบบ HIIT Challenge ต่อเนื่องนาน 30 นาที แต่ละท่าในวันนี้ก็มาจากโค้ชบอยสุดโหดของเรา แค่เริ่มต้นไม่กี่นาทีก็ทำเอาหลายคนหน้ามืดแล้ว นั่นไงยอมแพ้ไปแล้วอีกหนึ่งคน หูเสียดายอ่ะ งานนี้บอกเลยว่าเรื่องหุ่นดีกล้ามใหญ่ไม่ได้การันตีว่าจะชนะเกมนี้นะ เพราะเราวัดกันที่ความอึดความอดทน และความแข็งแรงของร่างกายจริงๆ พูดแบบนี้แล้วก็เหมือนเรื่องผลเลือดนั่นแหละ เราไม่สามารถรู้ผลเลือดจากรูปลักษณ์ภายนอกได้เหมือนกัน อยากรู้ก็ต้องไปตรวจกันนะจ๊ะ อ่ะ ขายของ มาถึงโค้งสุดท้ายของการแข่งขัน HIIT Challenge แล้ว เหลือหนุ่มอึดทนแข็งแรงอีกไม่กี่คน อ่ะ มานับถอยหลังกัน
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เราได้ผู้ชนะแล้วครับ
นี่นะครับก็คือผู้ชนะของเรานะครับ ชื่ออะไรครับผมบาสครับชื่อคุณบาสนั่นเองครับผม
ซึ่งคุณบาสนะครับจะได้เงินรางวัล 5,000 บาทของเราไปเลยนะครับ
แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ GAY GAMES จะพาทุกคนไปสัมผัสประสบการณ์การใช้ชีวิตของชาวเกย์ในด้านไหน ห้ามพลาดครับ เพราะนี่คือเกมโชว์ที่เกย์ต้องดู
วันนี้ครับสนุกมากเลยได้ออกกำลังกาย รวมถึงได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับมวลกล้ามเนื้อของเราว่ามีประโยชน์กับร่างกายของเรายังไง รวมถึงข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการตรวจเลือด ข้อมูลตรงนี้มันก็คือเหมือนเป็นการดูแลสุขภาพของตัวเราในอีกทางหนึ่งเหมือนกับการออกกำลังกายนะครับ ก็คือใครที่ยังไม่รู้ผลเลือดของตัวเอง อาจจะกลัวหรือว่าไม่กล้าก็คือก็รีบไปตรวจเลือดนะครับ มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดไว้
เคยเข้าซาวน่ากันหรือเปล่าครับ
ไม่เคยเลย
โอ้ บอสเคยเข้าไหมครับ
บ้านหลังที่สอง
ไป